ที่ได้แทนผู้กำกับ
อ๋อโอเค
แล้วก็มารับแทนรางวัลคนมาโค้ชด้วย
อ๋อโอเคได้จ้ะ อ่ะฟรีนเบคจ๋ากับฟีดบายของเราวันนี้ครับกวาดสามรางวัลรวดเลย
โอ้โฮ
เออ
อ๋อ
อีกแล้วเหรอ
ยังไงบ้างครับลูก
ตื่นเต้นเหมือนเดิมืค่ะ
อ ม
ไม่ว่าจะแบบว่าเป็นงานประกาศรางวัลหรืองานอะไรก็มีชื่อเราก็ดีใจแล้วก็ยินดี่มากๆเลยอะค่ะ
ใช ค่ะ
อืม
คือไม่ได้ expect จริง ๆ เลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่พี่ฟรีนบอกแหละค่ะ เห็นชื่อตัวเองตรงนั้นก็คือแบบ โอ้ ภูมิใจมาก ๆ เพราะว่าทุกคนเก่งมากจริง ๆ ค่ะใช่
แล้วเราใหม่อะ <chuckles>
เออ จริง เรายังใหม่
เราใหม่มากค่ะ
มากๆ ค่ะ
อืม วาดมาแบบ เนาะ
เออ ต้องขอบคุณแฟนคลับค่ะ
แฟนๆ <chuckles>
ใช่ ค่ะ
ขอบคุณแฟนๆเลยอะค่ะที่
อืม
support เราตลอดทุกๆการเดินทางเลยขอบคุณนะคะ
ใช่
เดินสายแบบช่ำๆเลย
อ๋อ
ค่ะ
เออ ก็ต้องขอบคุณแฟน ๆ ใช่ เพราะว่าเขาเป็นคนที่สู้เพื่อรางวัลมาให้เราตลอดเล่ยค่ะ
ใช
เออ ดีตู้แล้วลูกเด็ก
เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไง ยังไง
<laughs>
แต่ว่าก็นับ
<laughs>
ยัง <chuckles>
เป็นก้าวสำคัญของการ
ใช
เขาเรียกว่าใน่สายอาชีพของเรานะแบบ
เติบโต ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
เติบโตไวมากๆค่ะแล้วก็ก้าวกระโดดในทุกๆเรื่องเลยก็
จริงค่ะ
ยินดีค่ะยินดีมากเลย
อืมมีอะไรอยากจะฝากแบบแฟนๆที่เขาแบบ support เราไหมครับคุณครับ
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆแรง
อืม
support แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันในทุกๆวันทั้งกำลังใจทั้งทางบ้านทั้งเจอกันเนาะแล้วก็อยากจะพัฒนา
Yep.
ทั้งการแสดงแล้วก็ทุกๆ skill ที่เราสามารถทำได้เลยให้แฟนๆมีความสุขกับผลงานของเราค่ะ
นักแสดงคู่จิ้นด้วย
<laughs>
อืม
<chuckles> Yes มัน fulfill หัวใจมาก ๆ เลย เหมือนผลงานที่เราตั้งใจทำงานมา the whole year หรือ last year หรือ anyway ก็คือแบบมัน fulfill มาก ๆ แต่ก็ ยังไงหนูก็คงพูดเหมือนเดิมแหละค่ะ ต้องขอบคุณทุก ๆ คนที่สู้เพื่อรางวัลนี้มาให้ค่ะ
ใช่ มันเหมือนเราเติบโตด้วยกันมาตั้งแต่วันแรก่ทั้งซีรีส์ตัวฟรีนเบคแล้วก็ความเป็นนักแสดงมันค่อยๆไต่ระดับมาเรื่อยๆแล้วพอมันมาถึง
ใช
วันนี้มันก็ เห็นได้ชัดเลยว่าแฟนๆก็อยู่กับเราตั้งแต่
แรก
แรกจนถึงวันนี้ใช่ค่ะก็
ๆ ถึงตอนนี้ ใช่
ยินดีที่ถูกรักมาเสมอเลยแล้วก็ ยินดีที่
<chuckles>
เราได้มอบความรักได้มอบความสุขกับให้กับแฟนๆด้ว่ยค่ะ
ใช
กับรางวัลมัน
เราได้รางวัล
เออ
แต่ว่าเราอ่ะกำลังจะมีหนัง
เอ
เอ้ยเราฝันไกล
อ รางวัล
โอ้โฮ <chuckles>
หนังใช่ไหม
หนังก็ดูเป็น project ที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราเหมือนกันก็เหมือนเดี๋ยวเราเติบโตด้วยกันอีกขั้นหนึ่งค่ะ
ใช่ หนูว่าพอจบหนังเรื่องนั้นปุ๊บเราก็จะเติบโตอีก
เติบโตอีก
one more step ค่ะใช่
บทบาทก็ค่อนข้างที่จะ ท้าทายพอสมควรค่ะพอยิ่งเข้าเวิร์กช็อปปุ๊บก็รู้เลยว่าหนักแน่นอน
โอ้โฮยับยับ
<chuckles>
แต่ภาพที่ออกมามันดูแบบว่าโอ้โหว้าวมากเลยนะคุณ
ใช่ใช่จริงๆหนูว่า
มันได้ออกมาถึง
สวยมากๆค่ะ
ก็ถือว่า
เรียกว่ารอลุ้นนะทั้งรอลุ้นหนังแล้วก็รอลุ้นรางวัลต่อด้วย
เราดูเนาะ เอ
<laughs>
ออ่ะฟรีนที่ขออนุญาตถามถึงเรื่องที่ผ่านมาคือที่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างลูกที่เกิดที่
ค่ะ อ๋อจริงๆคดีความตอนแรกพูดถึงคดีความใช่ไหมคะตอนนี้เราก็คือมันผ่าน part ที่เราสามารถจะจับกุมแล้วแต่ว่าคือในส่วนตรงนั้นมันมีทั้งกฎหมายระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คุ้มครองอยู่ก็ ค่อนข้างยากมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือน พยายามกันอีกสักรอบหนึ่งค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะออกมายังไงแต่ว่า พยายามให้ถึงที่สุด เท่าที่ทำได้แล้วก็ไม่ยอมแพ้แน่นอนค่ะ
มีหน่วยงานหรือองค์กรไหนเข้า
เข้ามา
ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในการไปจัดตรงนี้บ้างไหมครับ
โอ้ตรงนี้น่าจะต้องถามทางบริษัทค่ะเพราะว่าอันเนี้ยฟรีนอะแค่ทำหน้าที่แค่ส่งหลักฐานแล้วก็พูดคุยประปรายนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียดลึกเลยเพราะว่ามันค่อนข้างกระทบจิตใจหนูพอสมควรเลยค่ะ
อย่างเรื่องการ safety ที่ฉันก็บอกว่าส่งทีมมาดูแลเลย
ต้องมีทีมดูแลคนประกบ
ทีมดูแล
ใช่
คอยรักษาความปลอดภัย
ประกอบเลยเออ
ใช่ค่ะก็ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเลยแล้วก็มีการ์ดเพิ่มขึ้นด้วยมี security เพิ่มขึ้นใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องที่หนูทำได้ก็คงเป็นเรื่องของสภาพจิตใจแล้วก็ให้สามารถพยายามฟื้นฟูให้ได้มากที่สุดค่ะแต่ก็มันต้องใช้เวลานิดหนึ่งอะแต่ก็ต้องเข้าใจในตัวเองพอสมควรเลย
แต่
แล้วเรื่องความปลอดภัยครับเราตัวเราเองเราตอนนี้นอกจากมีคนมาดูแลแล้วเราก็ยังระแวดระวังมากขึ้นขนาดไหน
ครับเออ เออเราเอง
โอ้หนูว่าหนู panic เลยแหละแบบว่าหนูก็พยายามแบบไม่ออกจากบ้านแล้วก็ปิดทุกอย่างแบบก็อยู่กับตัวเองมากขึ้นตอนเนี้ยค่ะใช่แต่ก็ใช้ชีวิตปกติค่ะพยายามมาก
แต่กำลังใจของเราคือเราก็อยากออกมาเจอแฟนคลับมาทำงานอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่คือหนูอะอยากส่งความสุขให้ทุกคนแหละแบบว่าไม่อยากให้ทุกคนมารับรู้ว่าหนูทุกข์ยังไงหนูต้องจัดการกับตัวเองยังไงบ้างก็อยากให้เขามีแต่ความสุขหนูรู้ว่าพวกเขาเป็นห่วงหนูมากๆหนูก็ ยอมรับว่าก็หนักพอสมควรค่ะหนูว่าพยายามอยู่นะคะ <chuckles>
อืม เออ
ตอนนั้นเรารีเบคได้ฮิวใจเพื่อนยังไงบ้างได้ฮิวใจพี่เขายังไงบ้าง
โอ้ ก็คุยกันตลอดค่ะ ใช่ ถึง มันมีช่วงหนึ่งที่หนูอยู่ต่างประเทศ บ่อยมาก ๆ แล้วแบบไม่ค่อยได้เจอกัน
อืม
ก็จะส่งกำลังใจไปหาว่าแบบ
ใช่
เอ๊ เป็นไงมั่งวันนี้ แล้วหนูก็จะเล่าเรื่องวันหนึ่งของหนูให้ฟังเป็นแบบ paragraph ยาว
อืม
ๆ เลย แล้วก็ถามว่าแบบ เออ เป็นไงบ้าง มีอะไรอยากคุยกับหนูไหม Are you okay ก็จะถามเรื่อย ๆ ค่ะว่าแบบสภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไง
อืมมันก็ส่งกำลังใจให้กันตลอดเพราะว่าเราก็รู้ว่าน้องอะทำงานเยอะมากแล้วการแบบบินออกไปนอกประเทศอะค่ะแล้วมันไม่มีเราเขาก็จะเหงาหรือเปล่าเขาจะแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันตลอดเนาะให้กำลังใจกันว่าแบบเออ
ใช่ <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
you ทำได้ fighting นะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ของหวานหรือเปล่า
อะไรนะคะ?
เรื่องของหวาน
ของหวานอยากได้ของหวานหรือเปล่าไม่มีใครไปคอยห้าม
โอ้หนูไม่เคยห้าม
เออ
ไม่ห้าม
เออ
กินแน่นอน ค่ะ <laughs>
เออ
บอกว่านี่คือแบบว่าเป็นลูกสาวสวย
เนาะ
ค่ะ
น้องโตแล้ว
แล้ว
จริง ๆ ทุกครั้งที่ออกงานอะ หนูพยายามหาลุกที่ไม่ซ้ำงานไหนเลย หนูจะแบบหา new hairstyle new look anyway คือจะมาแบบ
อา
เอ๊ะ ไม่คาดถึงว่าจะเป็นแบบนี้ ใช่ หนูจะชอบหาอะไรใหม่ตลอดเลยค่ะลองลุกใหม่
อืม
ๆ
ลุคนี้ดูสวยแพงเร็วมากนางแบบว้าวเลยเนาะ
จริงเหรอคะขอบคุณค่ะ
เอ อ
ขอบคุณค่ะ Thank
เลือกมีส่วนเลือกอะไรไหม แบบชุดเออเออไม่เล็กนะเนาะเออมีไหม
อันนี้เหรอคะ
อ๋อจริงๆพี่สไตลิสต์เขาจะมีชุดมาให้เลือกว่าแบบจะใส่ชุดอะไรดีเราก็จะมีการ
ใช่
fitting ก่อนแล้วก็โอเคพี่ว่า
<chuckles>
มันจะมีสลับกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพี่ว่าห่นูทำได้ดีกว่า
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
เอ
<chuckles>
อ
ก็
อันนี้เหมาะกับพี่
จะอวยใช่อันนี้เหมาะกับใครอะไรประมาณนี้ก็จะช่วยกันดูอยู่แล้วค่ะ
อันนี้เหมาะกับน้อง ใช
เออ่สุดท้ายอยากให้ฝากนะครับผลงานของ เราแต่
ค่ะ
ก็ฝากซีรีส์ปิ่นภักดิ์ของพวกเราแล้วก็หนังยูเรนัส 2324ค่ะก็
Yes Uranus นะคะ
น่าจะได้ on air ปีหน้าเลยช่ว่งนี้ก็เวิร์กช็อปกันหนักมากๆเนาะ
ใช ค่ะ ช่วงนี้เราก็จะตั้งใจทำการบ้านกับบท แล้วก็เข้าถึงคาแรกเตอร์ แล้วก็ปีหน้าเจอกันค่ะ <laughs>
โอเคจ้าขอบคุณคร
โอเคขอบคุณ
ขอบัคุณ
บ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ